ทุกคนครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู Mercedes-Benz EQE สามร้อย นะฮะซึ่งตอนนี้เขาลดราคาเหลือเพียงแค่ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น และมันน่าสนใจมาก เพราะว่าสเปครถคันนี้เนี่ยเป็นขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ สองร้อยสี่สิบห้า แรงม้า ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร แบตเตอรี่ขนาด แปดสิบเก้า กิโลวัตต์อาววิ่งได้ไกล หกร้อยห้าสิบเอ็ด กิโลเมตร ตามมาตรฐาน ดับเบิลยู แอล ที พี ซึ่งถือว่าวิ่งได้ไกลมาก ๆ เลยครับ และภายในของมันเนี่ยดีไซน์ออกมาได้เท่มาก ๆ ทั้งพวงมาลัย multifunction ที่เป็นเอกลักษณ์ของเบนซ์แบบ สาม ก้านแบบนี้เลย หรือว่าจะเป็นจอ MBUX ตรงกลางที่เป็นจอแสดงข้อมูลการขับขี่ทุกอย่างบนจอนี้นะครับและการดีไซน์ทั้งหมดนะฮะก็เป็นเอกลักษณ์ของเบนซ์เลยด้วยตราดาว สาม แฉกแบบนี้นะครับ ambient light ตรงนี้เนี่ยสวยมาก ๆ ของจริงเนี่ยรวมไปถึงการปรับเบาะทุกอย่างก็ยังคงเหมือนเบนซ์ทุกรุ่นครับอยู่ที่แผงข้างประตู ตัวเบาะตรงนี้ผมให้คะแนนเยอะเลยเพราะว่านั่งสบายมากและมันโอบกระชับกำลังดีเลยนะใครที่ลองนั่งผมเชื่อว่าชอบทุกคนแน่นอน เดี๋ยวมาดูกันที่ผู้โดยสารตอนหลังกันต่อนะครับ ซึ่งประตูด้านหลังก็ดีไซน์เหมือนด้านหน้าครับ เป็นแบบ frameless เหมือนกัน แล้วก็ตัวประตูน้ำหนักกำลังดี พื้นที่เบาะหลังเนี่ยไม่ถือว่านั่งสบายมาก แต่ก็ค่อนข้างโอเคนะครับ headroom เหลือประมาณ หนึ่งกำปั้น legroom ก็เหลือประมาณ หนึ่งกำปั้นเหมือนกันกับระยะที่ผมนั่งอยู่ แต่ที่เท้าแขนตรงกลางเนี่ยไม่มีช่องวางแก้วนะครับ มีแค่ช่องวางมือถือเล็ก ๆ ตรงนี้ ที่วางแก้วจะอยู่บริเวณด้านหน้าตรงนี้หมดเลยพร้อมกับช่องชาร์จ ยู เอส บี Type C สองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นใครที่กำลังสนใจ Mercedes-Benz ตอนนี้ราคาดีมากนะครับเพียงแค่สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นบาทเท่านั้น อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยและขอให้ได้ขับเบนซ์ไวๆนะครับ